สวัสดีจ้า จ้ามื้อนี้เอ่อจะพามาอัปเดตสวนจ้ะ หลังจากที่บ่ได้อัปเดตมาหลายอาทิตย์แล้ว อันนั้นเป็นหญ้าจ้ะกำลังอั่นทำความสะอาด อันแปลงผักอยู่ เพิ่นถอนหญ้าจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันจ้ะว่า ผักเราใหญ่ไปถึงใดกันแล้ว อันนี้เป็นโซนของหญ้าเนาะเพิ่นปลูกกัน แตงกวามะเขือเทศ อ่า ต้นหอม สลัด หลายอย่างจ้ะ พื้นที่ของหญ้าก็แคบๆ เพิ่นบ่ปลูกหยังหลายเนาะ จ้ะ แค่นี้ กำลังงามจ้ะ จ้ะในส่วนตรงนี้ที่ว่าเห็นเป็นมะเขือเทศก็คือว่าเป็นมะเขือเทศที่เพาะเองในในผักในกรีนเฮาส์ไว้เนาะ ที่ว่าซื้อหน่วยมะเขือเทศเชอรี่มาแล้วก็เก็บเมล็ดมาเพาะเองจ้ะ มันขึ้นหลายจ้ะก็เลยแบ่งหญ้ามาปลูก บ่รู้ว่ามันสิเป็นหน่วยให้บ่ มันจะเป็นหน่วยให้บ่เพราะว่าเราบ่ได้ซื้ออั่นกล้าพันธุ์เนาะ เราเอ่อเก็บเมล็ดพันธุ์เอง อันนั้นย่าย่าก็สอนย่าอยู่เพิ่นก็ถามว่าเฮ็ดอิหยัง เพิ่นก็ขำขำแต่ตรงนี้เป็น อ่าหอมแดงที่มันเป็นหัวใหญ่จ้ะ เป็นหัวหัวเดียวเลยเห็นไหม ทดลองปลูกแต่บ่รู้มันจะเป็นจั่งใด ตรงนี้ เมื่อก่อนจะเป็นแปลง อ่ากวางตุ้งกับผักกาดเขียวจ้ะ แต่ตอนนี้ลงอ่า ขึ้นฉ่ายไว้ ขึ้นฉ่ายก็กำลังงามจ้ะ เอาไอ้สแลนจ้ะมาคลุมไว้ ที่แรกว่าเฮ็ดสูง เฮ็ดสูงคือบ้านเราคือทำเป็นหลังคา แต่ว่าแฟนบอกว่า ย้านลมมาแล้วมันบ่อยู่แหมจ้ะ ก็เลยเฮ็ด เอาอ่าท่อ พี วี ซี มาเฮ็ดจั่งซี้คลุมเอา มันก็โอเคอยู่จ้ะ แต่บ่โอเคอย่างหนึ่งคือแมวเข้า มีช่วงหนึ่งแมวมันไล่ ไล่กินเอ่อนก ไล่จับนก แต่เดี๋ยวสิลองเปิดข้างในให้เบิ่งว่ามันจั่งใดดีอยู่เดะ ผักก็อันนั้นดีเว้ย ตรงนี้เปิดบ่ได้ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง นี่จ้ะ โอเคอยู่เดะ ผักก็สดชื่นดี มันบ่อันนั้นแดดเกินไปจ้ะ จ้ะ โอเค ปิดก่อน ในส่วนแปลงที่วางตรงวางตรงเนี้ยจ้ะ อันว่าสิเอาไอ้ กวางตุ้งมาลงมื้อนี้แหละ รอ แรงๆก่อน ถึงจะเอากวางตุ้งมาลง ให้แดดมันบดก่อน ตรงนี้เป็นพริกจ้ะ พริกที่ว่าเราเคยปลูกเอ่อทดลองปลูกอันนี้ ช่วงที่ว่ามันหนาวๆอยู่น่ะเอาพริกมาลงไว้ มันก็รอดอยู่จ้ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามื้อใดอากาศมันประมาณหนึ่งองศาหรือเกือบ ศูนย์องศาอะไรเงี้ยจะเอาเอ่อขวดมาครอบไว้จ้ะ ขวดน้ำขวดพลาสติกจะตัดครึ่ง เอาส่วนที่มันเป็นมีฝาจ้ะ ฝั่งที่ว่ามีฝาคือตัดให้มันให้ฝั่งมีฝาน่ะมันหลายกว่ามาคุม พอเวลา กลางคืนคือเราปิดฝา ตอนเช้าถ้าถ้ารู้สึกว่าอากาศมันยังอุ่นไม่มันยังหนาวหนาวอยู่น่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในในในขวดน่ะมันจะอากาศร้อนเนาะเราก็มาเปิดฝาออกจ้ะ เปิดฝาออกเพื่อให้มันระบายอากาศนิดนึง มันเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป กำลังงามจ้ะ แตกพุ่มดีนะ แต่ฝั่งฝั่งนี้เป็นที่ว่าเราเอาจาก จากกล้าพันธุ์ในบ้านมาปลูกเลยจ้ะ ตรงนี้ ปลูกลงได้ประมาณสองอาทิตย์จ้ะตรงนี้ สองอาทิตย์กว่าเกือบสามอาทิตย์พวกนี้มันโตช้าเพราะว่า เพราะว่าอากาศมันก็หนาวหนาวร้อนๆเนาะ มื้อใดหนาวมันก็จะลดการเจริญเติบโตเนาะ เว้าก็ หลุดๆแต่แต่ว่ากำลังงามจ้ะ อันนี้คือแก่แดดแล้วจ้ะเป็นดอกเป็นหน่วยแล้ว สังเกตดูจ้ะ เป็นดอกเป็นหน่วยละ แต่กำลังงามกำลังแตกพุ่ม นี่จ้ะอันนี้ อันนี้ดอกบาน เอ้ยบ่เห็น นี่จ้ะ ดอกบานแล้ว ก็จะมีบางอันที่ติด ติดหน่วยแล้วก็มี นี่ แม่นเพิ่น อันนี้คัก นี่จ้ะ นี่คือเป็นหน่วยแล้วเนี่ย เนี่ย ต้นน้อยส่ำนี้ก็เป็นหน่วยแล้วโอ้ยจะสิได้ มันสิใหญ่ให้บ่เนี่ย แต่แม่เพิ่นว่าถามโทรไปถามแม่แม่ ถามแม่ว่าอั่นกล้าพันธุ์ในบ้านน่ะมันออกดอกแล้วมันสิใหญ่ให้บ่ เพิ่นว่ามันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแหละจ้ะบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า โอเคค่ะเบิ่งกันจ้ะแต่ส่วนที่ว่าตรงนี้ที่มันบ่ค่อยงามเพราะว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะเป็นพริกกะเหรี่ยง ก็รอดูว่ามันมันมันสิเป็นหน่วยเป็นหยังให้บ่พริกกะเหรี่ยงบ่ทันออกดอกจ้ะ พริกกะเหรี่ยงช้ากว่าพริกขี้หนูตรงนั้นเป็นพริกขี้หนู ตรงที่ปลูกหลายๆน่ะเป็นพริกขี้หนู เหตุผลที่ปลูกหลายปลูกน้อยเป็นหยังติ มันงอกส่ำนี้จ้ะก็พริกกะเหรี่ยงมันก็ ที่ซื้อมาเมล็ดพันธุ์มันมันมันน้อยกว่ามันน้อยกว่า หมายถึงว่าจำนวนเมล็ดจ้ะในซองน่ะมันน้อยกว่า อันนี้เป็นโหระพาจ้ะ อันนี้เป็นเพิ่งลงเมื่อวาน โหระพา โหระพาอีก อีกนานหนึ่ง โหระพาลงสองนานจ้ะ โหระพานี่ อัน อันนี้ลงได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วจ้ะ เฮ้ยถึงอาทิตย์บ่ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ นี่จ้ะ กำลังยืนต้น ส่วนอันนี้เป็นแมงลักจ้ะ กำลังติด กำลังสิงาม ถ้าฝน ถ้าแดดก็งามจ้ะ นี่แมงลัก กำลังจ้ะ กำลัง แมงลัก โซนตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้เป็นดอกไม้จ้ะ เป็นดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกหยังเนาะ เอิ้นดอกหยังบ้านเฮา บ่รู้ชื่อจ้ะ โอ้ อันนี้เป็นดอกไม้ดาวเรืองอีก อีกอันหนึ่งเด้อย่าเพิ่นว่าบ่ บ่งอกมันคืองอกใหม่เลยจ้ะ โอเคจ้ะ ด้านหน้าก็จะมี อ่า แมงลักแปลงหนึ่ง โหระพาสองแปลง แล้วก็พริกจ้ะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นขึ้นช่าย ก็อีกแปลงจะเอากวางตุ้งมาลงจ้ะ คะน้าปีนี้คือสิบ่ได้กินหรอกจ้ะ เพราะว่ามันบ่ใหญ่ให้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ แปลงเป็นสวนด้านในนู่นจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวตามไปดูกันจ้ะยามจะขำๆเพิ่นว่าเห็นหยังน้อลูกตะไคร้ <laughs> อันนี้บ้านพี่สาวจ้ะงามจ้ะ เพิ่นก็จัดสวนจัดหยังงาม ดอกไม้ดอกไรเพิ่น นี่จ้ะ สวนหลังบ้านเพิ่น ก็จะมีที่ให้ลูกให้หลานเตะฟุตบอลจ้ะ เพิ่นจัดสวนได้งามอยู่จ้ะ มีหมานั่งจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแปลงด้านในจ้ะ ดูจ้ะ หญ้าคุ้ม อันนี้เพิ่นสิใช้รถมาตัดหญ้าเด้อจ้ะ คนตัดคือสิบ่รอดดอก นี่จ้ะเป็นแปลง เอ้ย เป็นกรีนเฮาส์อีกอันแรก โอ้ย เป็นตาฮ้อนแท้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกันด้วยจ้ะ เปิดกรีนเฮาไว้ก่อนมันร้อนเลยเนี่ย จ้ะ โอเคจ้ะ นี่เป็นกรีนเฮาอีกอันนึงโอ้นี่ร้อนแห้งจ้ะเข้าไปบ่ได้ อันนี้ลงผักบุ้งไว้จ้ะโอ้ยกรีนเฮาอันนี้มันมันร้อนมันอบอ้าวจนผักบุ้งนี่ อาทิตย์กว่าๆจ้ะ งามคัก โอ้ย ร้อนร้อนร้อน อันนี้ก็ฟังที่อยู่ข้างในนั่น จะเป็นผักบุ้งจ้ะ อันนั้นคือถอนจากกรีนเฮาอันอันใหญ่มามาลงจ้ะเพราะว่ามันหนาโพดบ่หัน ตอนที่แซ่เม็ดผักบุ้งคือแซ่ไปหลายโพดก็เลยลงไปหมดเลยจ้ะ มันก็เลยหนาโพดเดี๋ยวสิแยกออกมาปลูกจ้ะ อันนี้ก็เป็น อ่า อิหยังเกาะผัก กุ้ยช่าย เอ้ยไม่ใช่กุ้ยช่ายขึ้นช่ายแล้วก็ ไอ้นั่นเป็น กวางตุ้งที่จะเอาไปปลูกจ้ะแล้วก็ผักกาดเขียวใกล้ๆกัน อันนี้กับกะเพรากะเพราตรงนั้น กะเพราตรงนั้นจะ ถ่ายมันใหญ่นิดนึงก่อนจ้ะถึงจะแยกออกไปปลูก จริงๆก็ออกไปปลูกหมู่บ้านจำนวนหนึ่งแหละจ้ะต้นใดที่มันใหญ่แน่ก่อนหมู่นะ อันนี้ก็เป็นโหระพาตรงนี้ โหระพาเหลือหลายเติบเลยนี่ เดี๋ยวจะปิด โอเคจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน อันนี้เป็นผักบุ้งที่ถอนออกมาจากกรีนเฮาใหญ่จ้ะเอามาใส่อันนี้ไว้เดี๋ยวตอนแรกถึงจะปลูกใหม่ปลูกเพิ่ม ตรงนี้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้จ้ะ กระสีอาจจะเป็น นี่สีแดงคือเขาบ่ล่ะเขาเฮ็ดกัน เป็นสีแดงอันนี้คือสีท่งๆคือสีได้สีเขียวบ่เนี่ย ตะกอนขึ้นละ ตรงนี้ก็จะลงแตงโมไว้จ้ะ ทุกพื้นที่นี่ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดจ้ะคุณ ด้านในนั่นปลูกไอ้ที่เป็นข้างๆนั่นปลูกไอ้ฟักแฟงไว้จ้ะ ทดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นไห้บ่ เห็นได้หลายประเทศ อัน เขาปลูกกันนะคือได้กินอยู่นะจ๊ะ แตงโมกำลังออกใบจริงนะจ๊ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปดูในกรีนเฮาใหญ่กัน แต่ตอนนี้ขออนุญาตเปิดกันเลยจ้ะ จ้ะเขามาในกรีนเฮาใหญ่แล้ว ผักบุ้งก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ก็สิได้ตัดละ คิดว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็น มะเขือจ้ะ มะเขือมะเขือนี่ที่จริงนี่อายุ เพาะนี่ตั้งแต่เพาะตั้งแต่ปลายมกราเลยจ้ะ กุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนาโหเกือบห้าเดือนจ้ะ ได้ทำนี่ เพราะว่าเอาเอาลงเพิ่งเอาลงอ่าได้ หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลกับประมาณ สองสามอาทิตย์จ้ะ สามอาทิตย์ได้ทำนี่พี่น้อง โตมันโตสา ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อยบ่งามหรอกจ้ะ ปลูกไว้กินเล็กน้อยๆ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็งามเป็นหย่อมๆจ้ะแต่มันเป็นหยัง เป็นหย่อมๆงามๆเป็นหย่อมๆ นี่จ้ะ ต้นต้นตรงนี้จะงาม ฝั่งนี้จะงาม หืม อีกอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็จะลงอ่า ถั่วฝักยาวไว้จ้ะ รอดูว่าจะเป็นยังไงสิได้กินบ่ทำค้างไว้หน่อยๆทดลอง มันดีปีหน้าค่อยปลูกใหม่นี่จ้ะบะเขือ แต่ว่าก็เริ่มงามเลยจ้ะรู้สึกว่ารู้สึกว่าผิดตาเลย มือสองมืออันอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ แปลกตาไปเลยจ้ะกำลังเริ่มงามแล้ว นั่นไป จ้ะ ผักบุ้ง โอ้ยฮ้อนจ้ะต้องเอาเล็บออกก่อน ฮ้อนคักวาย หาแนวมาปิดก่อนจ้ะ เพราะว่ากัน กันแมวจ้ะเพราะว่าอยู่หมู่บ้านเพื่อนบ้านนี่ เพิ่นเลี้ยงแมว เราก็ต้องหาวิธีมาป้องกันของเราเองจ้ะเพราะว่า แมวเนาะมันก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะ หม้องใดเป็นรูเป็นหยังมันเข้าไปหมดจ้ะ เข้าไปมันก็เป็นไปนอนอยู่ในอัน อันอิหยังก็ กอผักบุ้งติ เคยจ้ะเทื่อหนึ่งโอ้ยไล่แมว ไล่บัดเฮาไล่มันย้านมันก็แล่นวุ่นไป ผักตายเลียดจ้ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ว่าเคยเพาะไว้ในกรีนเฮาส์อันอันน้อยจ้ะ ก็แบ่งไปให้ย่าแล้วก็แบ่งมาปลูกบางนี้นิดนึง ทิ่มไปก็หลายจ้ะทิ่มไปหลายกว่าปลูกจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่เนาะปลูกหลายก็กินบ่เบิดคือเก่านั่นแหละ พื้นที่ก็บ่มีนำ ตัวนี้ก็ลง น่าจะเป็นเมลอนจ้ะที่ว่าเคยบอกไว้ว่า เพาะไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะ อันนี้ทรงๆคืออันแตงไทยเด้นี่ แต่ก็รอเบิ่งจ้ะ นั่นก็แตงไทย อ่า ถั่วพุ่ม แล้วก็ชูกินี่ของย่าก็จะเป็น อ่าถั่วลันเตาจ้ะแล้วก็ แตงกวา ซุกินี่คือการของงานจากฝั่งข้างในมันเพิ่นมาขอปลูกนิดนึง แล้วก็ฟักทอง อันนี้เป็นฟักทองไทยจ้ะ ที่ว่าเคยเพาะไว้ในบ้าน ฟักทองไทยแล้วก็แซม แซมด้วยไอ้ แตงไทย นี่จ้ะ แตงไทยที่เพาะในบ้านนำแล้วก็ เอามาหว่านเพิ่มนำจ้ะที่เป็นต้นน้อยๆนะคือหว่านเพิ่ม นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นข้าวโพดจ้ะ โพดข้าวเหนียวกับโพดหวานปลูกรวมกันเลยจ้ะเวลามันผสมกันเนี่ยแซ่บ หวาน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 อันเหนียวเหนียวอัน แซ่บจ้ะ อันนี้คือเพาะไว้ในบ้านพักเลยจ้ะที่เพาะไว้ในบ้านพักแล้วก็เอาออกมาปลูก ที่แรกนึกว่าแต่มันจะบ่อัน บ่ได้ผลคือแบบว่าอาจจะติดยากหรืออาจจะตายหรือยังสินะ แต่ตายต้นหนึ่งจ้ะตั้งแต่ปลูกตั้งแต่หมดเนี่ยตายแค่ต้นเดียว นอกนั้นติดหมดทุกต้นเลย ปีหน้าก็เทศแบบนี้จ้ะเพราะว่าที่ว่าเคยปลูกว่าอัน ปลูกเลี้ยงไว้อย่างสิคือหว่านไปแบบเป็นพืชเลยจ้ะเพราะว่า นกมันมาเจาะกินจ้ะเลยประชดนก สรุป ได้ถอนทิ่ม ได้ถอนทิ่มแบบว่าเว้นเว้นระยะไว้เพื่อให้มันใหญ่แน่อัน มันติดกันหลายมันก็จะบ่ให้ผลเนาะแต่นี่คิดว่าถึง ถือว่าทีอยู่จ้ะแต่ว่าก็สร้างมันดอก บ่เป็นหยังดอก นี่จ้ะ ส่วนด้านในก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีแตงโมอยู่สอง กอเอิ้นว่ากอเนาะสองหลุม นี่แต่กำลังออกไปจริง แตงโมอันนั้นก็เป็นแตงไทย แตงไทยอันนี้เมื่อวานเพิ่มจ้ะเพราะว่าที่เอาออกมาจาก ที่เคยเพาะไว้อะมันตายจ้ะ ตรงนั้นที่รอด รอดสองกอกำลังงามจ้ะคิดว่าน่าน่าจะได้กินเนาะ ขอให้มันได้กินจ้ะ ปลูกปีแรก อันนี้เป็นกรีนเฮาส์อัน ที่ลงอ่า อู้ยฮ้อนจ้ะเข้าไปบ่ได้ ลง กะเพราไว้จ้ะลงกะเพราที่ว่าแยกมาจากกรีนเฮาส์อันใหญ่นะ ฮ้อนคักจ้ะ ส่วนนี้ก็ที่เป็นที่ว่าเคยอัน บ่แน่ใจว่าเคยถ่ายคลิปรีวิวเป็นหยังที่ว่า เออตอนนั้นลงคะน้าไว้เอาออกมาจ้ะนี่จ้ะคะน้านี่คือใหญ่แค่ต้นเดียวจ้ะ เหลือเศษเหลือเลยมากคือโอ้โหดนจ้ะ สองเดือนไปละมั้ง ตรงนั้นก็จะเป็นกะเพรายอมหนึ่งแล้วก็โหระพายอมหนึ่งจ้ะ อันในกระปะนั่นก็ที่เพาะคะน้าไว้จ้ะ คะน้าเป็นคะน้าเห็ดหอมด้วยจ้ะ มันเป็นหยังปีนี้จ้ะแบบ ลำบากในการ ปลูกผัก คะน้า โอเคจ้ะเดี๋ยวจะเปิดกรีนเงาก่อน มันร้อนโพด เปิดกรีนเฮาส์ก่อนจ้าเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดกรีนเฮาส์แป๊บนึงจ้ะ จ้าตรงนี้ สิรีวิวใกล้ๆจ้ะอันนี้เป็นแตงไทยด้วยจ้ะ ที่ว่าเพาะอันจากในบ้านมาจ้ะที่ว่าในถุงจากในบ้าน คิดว่านี่น่าจะติดแล้ว เป็นรากเดินรากเดินหยังเรียบร้อย กำลังขึ้นงามจ้ะ ภาวนาว่าให้ได้กินเด้อ เมนูแตงไทยน้ำกะทิ ลอดช่อง แตงไทยน้ำกะทิรออยู่จ้ะ นี่จ้ะอีกอีกอีกหลุมหนึ่ง ติดกันอันนี้กำลังงาม อันนี้คือปลูก ระหว่างกรีนเฮาส์สองอันเลยจ้ะ เพื่อ ใช้พื้นที่ให้มันประโยชน์ที่สุดจ้ะ ตรงนี้ดินดีพร้อมดินดำ บ่น่าเป็นหยังดอกเพราะว่ามันบ่มันบ่ได้เป็นพืช สูงต้นสูงต้นหยังเป็นพืชเลื้อย นั่นเนาะ คุ้มดินพร้อมหญ้าที่ได้บ่อันนั้นจ้ะ อันนี้ก็กำลังงามโอ้ยขอให้ได้กินดีเถอะ บ่ได้กินแตงไทยมาหลายปีแล้วจ้ะ นี่จ้ะข้าวโพดกำลังงามภูมิใจค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวที่ว่ามันเป็นสีม่วงผสมไหมจ้ะ กำลังงามเลย หดน้ำนี่ตอนที่เอาลงหลุมนี่หดน้ำแค่ช่วง อาทิตย์แรกจ้ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยเลย ให้ ได้น้ำจากฝนน้ำฝนพอ เพราะว่าน้ำบ่พอหดจ้ะน้ำบ่พอหดผัก แค่แค่อันหดผักแค่ด้านนอกกับด้านนี้ก็ บ่พอจ้ะ นี่จ้ะมันจะเป็นแฟนถามอยู่ว่าอันข้าวโพดเธอเป็นหยังนั่นสีมันคือม่วงๆเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันยามมันตายยามมันเป็นอิหยังเป็นโรคเป็นหยังนะ ก็เลยบอกเพิ่นว่า มันเป็นข้าวโพดสีม่วง เพิ่นก็เลยอ๋อว่าซั่นว่า สะอาดสะอ้านบ่จ้ะ เอาหุ่นนี่โอ้ย เกือบนั่นจ้ะ เกือบน็อก ทั้งแดดทั้งหยังดีนะแฟนมาซอยจ้ะ ช่วงที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆพร้อม นี่จ้ะเดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่ ฟักทองไทยจ้ะมีสองสายพันธุ์จ้ะ เป็นอ่าฟักทองลูกผสมแล้วก็ฟักทองอ่า ข้าวตอกจ้ะไม่รู้ว่า อันใดเป็นอันใดเราปลูกรวมกันเลย กำลังงามจ้ะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าปีนี้สิได้กินบ่เพราะว่ามันลงสายเลยจ้ะปีนี้อากาศย่ำแย่ อากาศย่ำแย่อีหลี อันนี้ของยาจ้ะเป็น บ่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นฟักทองหรือชูกินี อันนั้นน่ะชูกินีแน่นอนแต่เนี่ย ฟักทองหรือเปล่า ของยา ของยาทำนี่จ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ยบ่เป็นตาได้กินอัน บัก แตงกวาเพิ่น ดินบ่ค่อยดีปานใดจ้ะตรงนี้เป็นดินทราย แต่ตรงด้านหน้าน่ะมันสิเป็นแบบดินดีแน่เพราะว่าช่วงนั้นเราเอาขยะเอาหยังมาถิ่มกันเรื่อยๆจ้ะหลายปีทับถมกันเนาะ ดินมันก็เลยดีแน่นะ แต่ช่วงมาช่วงนี้ดินบ่ค่อยดีจ้ะเป็นดินทราย อันนี้ก็ หนูลงเองจ้ะเป็นชูกินี่ของยูเนียจ้ะ ลงสามหลุมแล้วก็ ถั่วพุ่มถั่วพุ่มเป็นเป็นพันธุ์จากปีที่แล้วจ้ะลองเอามาหว่านเบิ่งเสียดายมันเสียวถิ่มก็เสียดาย หมายถึงเมล็ดพันธุ์ที่เปิดเปิดปลูกของปีที่แล้วจ้ะ ก็รอดูจ้ะว่าจะได้กินบ่ ตรงนี้ก็เป็นแตงไทยอีกเหมือนกันเนี่ยจ้ะ นี่เอาเอาเม็ดมาลงเพิ่มด้วยจ้ะ กำลังกำลังอันนี้ กำลังสิแตกใบ นี่ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆจ้ะ ว่า มันหลอดมันโต ไปถึงใดแล้ว จ้ามื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะ ช่วงเช้าเช้าเอ่อเช้าเช้า ก็ครึมๆนิดนึงจ้ะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วแดดออก ก็เลยต้องมาเปิดกรีนเฮาส์จ้ะเพราะว่า มันร้อน มันอ้าวแล้วผักตาย แต่มาดูตรงนี้ต่อ ส่วนตรงนี้ เป็น อ่าผักชีจ้ะผักชีที่ที่หว่านไว้ ผักชีปีนี้ก็ปลูกยากอีหลีจ้ะ บ่น่าได้กินดอกเบิ่งติล่ะ บ่น่าได้กิน แต่ผักแป้นกำลังงามจ้ะผักแป้นก็ลูกผักแป้นหลาย ใหญ่อีกหน่อยนึงถึงจะแยกไปปลูกฝั่งนู้นจ้ะจะเอาเป็น ฝั่งเดียวน่ะเป็นผักแป้น ทั้งแถบทั้งแถบเลย อันนี้ก็เป็น ชัน บ่รู้ออกเสียงถูกบ่เป็นคล้ายๆว่าวาซาบิเลยจ้ะ เขาไว้ บางคนเขาก็กินกับพวกอ่า ไปกินกับพวกสเต็กไปกินกับพวกอ่าไส้กรอกอิหยังซี้จ้ะเป็นเป็นซอสคล้ายๆเป็นซอสเป็นหยังน่ะจ้ะ อันนี้คือถอนไปปลูกตรงนู้นแล้วแต่ว่า มันมีรากเหลืออยู่จ้ะ รากเหลืออยู่มันก็เลยเกิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวปีหน้าสิต้องรื้อจ้ะบ่แม่นปีหน้าปีนี้ต้องรื้อออกไปให้หมดจ้ะเพราะว่า บ่งั้นมันจะกระจายเร็วมากๆอันนี้จะเป็นผักบุ้งอายุสองเดือนเบิ่งจ้ะ เห็ดหอม ป๊าด บ่งามแถม อัน บ่ใหญ่พร้อมจ้ะ จะแม่นมันคัก บ่เอาอีกแล้วจ้ะพันธุ์นี่ เอาพันธุ์ต้นธรรมดา พันธุ์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ อันนี้ว่าหว่านไอ้ อิหยังก็ ผักเสี้ยนไว้จ้ะ คิดว่านี่น่าจะบ่แม่นผักเสี้ยนแล้วน่าจะเป็นหญ้า คือสิได้รื้อถิ่มอีกคือเก่าแหละจ้ะ บ่ได้เฮ็ดหยังลงในนี้หรอก นี่จ้ะ ตรงนี้เป็น เป็น เอ่อฟักแฟง เฮ็ดค้างไว้ยังดีมันสิขึ้นให้บ่นี่ โอเคจ้ะมื้อนี้ก็ อันเอาไว้ส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาอัปเดตใหม่ โอ้ค่ะ ไปเอาอีกหน่อยจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นแตงแตงโมจ้ะ พอดีว่าซื้อเม็ดมาซองหนึ่งแล้วมันมีหลายโพด มันมีหลาย มันเม็ดมันหลายโพดนะจ้ะ ก็เลยเพาะหมดแม่นบ่ ก็เลยเสียดายก็เลยมาปลูกไว้แถวนี้แหละ ดีกว่าถิ่มจ้ะ ได้กินก็ค่อย ก็ดีไปบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังจ้ะ โอเคจ้ะ เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังจะมาอัปเดตใหม่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า